วันนี้เราจะมาล่าท้าผีกัน เฮ้ยนำเฮ้ยฮีโร่นำทางดิ
<laughs> ทำไมเราต้องขำกันด้วย
นำทางดิไม่นำก็ไปเองก็ได้ไปดีกว่า
โอ้เย่ทิ้งผม
เออทิ้งไว้งั้นแหละขนาดแบบที่แล้วยังทิ้ง
<laughs> ไม่คึกคืน
เออ
โกรธโกรธโกรธเฮ้ย โอ๊ย
อะไร โอ้ทางหมดแล้วโอ้
อะไรอะสมิงโก้
เอ้ยทำไมเหมือนมึงรู้ทางวะ
เฮ้ยก็
เฮ้ย
มันนี่มาก่อน
ไอ้นี่มันรู้ทางนี่หว่า
ผมจำทางได้อยู่นิดนึงครับแต่ที่เหลือลืม
เสียงอะไรอะ
เฮ้ยมานี่ดิอย่าทิ้งกัน
พี่เจ๊กลัว
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าเพิ่งนะอย่า
เฮ้ย
ห้องนี้ทำอะไรได้วะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินสำรวจ
ไม่สนุกเลยที่มา ถ้าเรากรีดการ์ดเป็นครั้งเดียวใช่ไหมเจ๊เราจะ dislike เกมนี้เลยเว้ย
ติดไลท์เกม
ถ้าถ้า แล้วก็กด report ด้วยทำให้เรากลัวไง ไออ่าอะไรนะเฮ้ย
ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โห โอ้โหเสียง
เออ
อุ้ยเพียง โอ้โห อะไรอะ ห้องใต้บันได
เฮ้ย เสียนหลุด
ไม่ได้อะ
บอกว่าจะไม่มีสมิงโก้เหี้ยทำไมผมต้องเป็นคนนำทาง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นยังเป็นยังไม่มี
ห้องน้ำชาย
โอ้ย
ลองลองลองเข้าไป
โอ้ยโอ้ย
อะไรเห็นมีอะไรวู้
ก็ผมมาคนแรก
เร็ว
มีแต่โถส้วมวู้ไร้สาระ
ไปโอ้
ไป
ไม่
คุณไม่มี
ต่อ
ไม่มีอะไร
สิทธิ์เข้ามาห้องน้ำผู้หญิงนะ
นักเรียนดีเด่น
อีกก็เทย
นักเรียนดีเด่นประจำปีม สี่ทับหนึ่ง
อะไรอ่ะเปิดไปแล้วโอ
ครับ
้
เอ้ยทำไมกูลอยได้เฮ้ย
เดี๋ยวเอ้ยอะไรอ่ะ
ใครใครได้อะใครหยิบไป
มันหยิบไม่ได้ อ้าว หยิบได้ละนี่แฉลงอ้าว เองก็หยิบได้ไม่ใช่เหรอหยิบได้ทุกคน
โอเคเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่ามันหยิบได้แค่คนเดียวเดี๋ยวเราสำรวจกันก่อน
ไป
ไม่ ไม่ใช่สักพัก ผมไปอยู่คนสุดท้ายประตูปิดนะเฮ้ย
ลองงัดดิ
เดี๋ยว งัด งัด
ได้ไหมไม่ได้งั้น
งัดดิ ต้องหากุญแจ
งั้น
ต้องหากุญแจ
ลอง อ่ะเช็คก่อน ผมแบบไม่ได้เล่นมานานเนี่ยคือแบบตอนใหม่ๆคือผมเล่นเลยอะ
<laughs> ทำไมเราไม่มีความตลกเลยวะ
ดีเด่น
เออ เฮ้ย พวกเรามาที่นี่เว้ยพวกเรามาพิจารณ์เกมเว้ย
คุณลองงัด
ไม่ไงพี่เจษอ่าได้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 
โอ้โหเสียงอย่างดังเลยพี่น้องเอ้ย
ตกใจ เฮ้ยพี่เจษเฮ้ยไป
เราสำรวจทางด้านนี้ก่อนไหมหรือหรือว่ายังไง
ไปทางซ้ายก่อนดีกว่า
แต่มันไม่มีความน่ากลัวนะ
ซ้ายดีเว้ยซ้ายดี
เฮ้ย
อุ้ยเฮียตกใจหมดไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮียห้องนางรำด้วยนะเจริญเถอะ
หอประชุมเฮียเออ
โอ้โห มึงจะเคาะทำไม
ไม่ได้ครับ
มันล็อกมันล็อก
กูกูมึงจะเคาะทำไมเนี่ย
ที่ห้องเลยห้าทับสองโอ้เปิดได้เว้ย
เฮ้ยพี่เจษอย่าปล่อยผม
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ห้องนี้มีอะไรไหมเดี๋ยวเราลองหากุญแจกันก่อน
เฮ้ย
เออ
พี่เจษขอนผวา
เออ
มีห้องนี้ไม่มีอะไร
เออ
ใจคอไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไป
เออเออเออ
ใจคอไม่ค่อยดี
นี่น่าจะเป็นหกทับสามนะใช่ครับมามา
อะไร
อะไรวะ
เฮ้ยนี่ไงกุญแจ
เพียงแค่เรากิ
นี่ไง
หยิบเลย
วะยิบยิบ
ใครเก็บอะ
หยิบเลย
yellow
ผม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 ได้มามา
หยิบเลยอะไรเสียงอะไรเฮ้ย
มีห้องอะไรวิพี่มันลงได้ว่ะลงลงลงไหมหรือหรือว่ายังไง
เจ็ดลงไปคนเดียว
ไปไปเช็คเช็คเช็ค
เออเออเออ
เสียขวัญผวาเฮ้ย
เออเฮ้ยเฮียตกใจ เสียงอะไร
ไปพี่สี่สี่ได้สี่ทับสาม
ไอ้เฮียดิ
เข้าไปคนเดียวดิ
ทำไมกูเข้าห้องแล้วกูใจตกตะตุ่มเลย โอ้แล้วก็ทะลุ
เดี๋ยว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 อย่ามานี่ก่อนมานี่ก่อน
โรงเรียนร้างมันไม่ค่อยมันนะต้องเป็นโรงพยาบาลร้าง
ใครเหี้ยแล้วเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวแม่ง
ต้องก่อน
หนี
คนเดี๋ยว
เผื่อ
กระเจิง
เดี๋ยวแม่งคนหาคลิปมาอีกที่ชิบหายเลยเนี่ย
ว่า ว่าเราเจออะไรหาหาก่อนหาก่อนเจออะไรไหมครับ
อืม
ไม่เจอครับ
มา
ไม่เจอ
ไม่เจอครับทำ
ไป
แสดงไว้ตีหัวเอง <laughs> เฮ้ย
เฮ้ย อะไรคนจริงเปิด
เอาคุณเปิดดีไหม
เปิดไม่เปิดไม่ได้มันล็อกอะมันหน้าด้านผีหน้าด้าน
ไป
โอ้
เสียงคอกนี่ก็น่ากลัวจังเลย
อ้าวล็อก
เฮ้ย
โอ้
ตกใจหมดโอ้
เออเออ พี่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 ด้านนู้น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 พี่หลัง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ดูนะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ย <laughs> ตกใจหมดไอ้เหี้ย
ครับ มามามาผมได้กุญแจเขียว
เข้าไปคนเดียว
แม่ง แม่งเอ้ย
เข้าไป
เฮ้ยอย่าทิ้งดิ
มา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 เดี๋ยวเราออกทางนี้กันเดี๋ยวห้องด้านนี้มันเปิดใช่ไหมพี่แสดงว่ามันต้องมีของใช่ไหม
ผีแม่งกวนตีน โอ้
หาก่อนดิ
ครับ
ไหนไม่มี
ไม่เหรอ
<laughs> ขอนผวาเออ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าปล่อยให้เดินข้างหลังนี้เฮ้ย
เร็ว
เฮ้ยรีบมา
ผมก็เสียวไปนะ
แหม เดี๋ยวเขาเรียกไปพี่เจษพี่เจษคือพี่ผมไม่ใช่เหรอ
ลงมาเร็ว
เฮ้ยเหี้ย
พี่เจษต้องฆ่าดิ
เหี้ยอะไรวะ
เจษต้องเฮ้ย
นะครับไป
โอ้
อย่าไม่รู้
ต่อ
พานโลมาปิดทางซะแล้วโอ้
อือหือ
ไม่กล้าว่ะ
โอ้
<laughs> ไม่กล้า
แล้วทำไมกูต้องนำทางพวกมึงด้วยไอ้เหี้ย
อ๋อ
อืม
ไอ้เหี้ย
ไปด้วยกันไปกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอีพวกคุณจำข้างล่างได้ไหมเรายังไม่ได้เปิดห้องคือมีใครกุญแจอีกกุญแจหนึ่งไหม
ไอ ดี เค
เดี๋ยว แล้วแล้วเราจะลองไปลงไปข้างล่างดีไหมเนี่ย
ห้องประชุมกันเลย
จ๊ะ
เราเดี๋ยวต้องไปน้องห้องพระน้องห้องนางรำอ่ะ
ห้องประชุมกันเลย
อืม
ไม่ได้ปะครับ
ใช่ไหมไม่ใช่
เออ
เรา
เปิดไม่ได้อะ
เอ้ย
มัน
ดีแล้วเปิด
แสดงอ่ะ
มีมันมีอยู่ประตูนึงที่
<laughs> ไม่ได้ดีแล้ว
เปิดไม่ได้อะดีแล้วอย่าอย่าเปิดเลย
เฮ้ย ฮะ
เร็วไอเราลงไปเปิดข้างล่างก่อนไหมเพราะว่ามันมีห้องใต้บันไดอยู่หรือหรือหรือว่าหรือว่ายังไงครับหรือหรือว่าไปสำรวจอื่นก่อน
เออ เออแล้วทำไมเสียงสั่นๆนะพี่
พี่เจ
เออ
พี่พี่ผมเห็นพี่อายุสิบแปดแล้วนะเชิญเลยครับไปเลย
สิบแปดมึงคิดว่าสิบแปดแม่งมีวิชาอาคม
อ่าหลวงเจ็ดไง
เออ
เฮ้ย
พี่เข้าไปเข้าไป
เฮียตกใจแบบ
ไป
เฮ้ย
อะไร
ตอนนี้พี่เกตเข้าไปก่อน
ไป เอ้
ตอนนี้พี่เกต
เออ
ยอย่าผลักผม
เข้าไปก่อน
อะไรไม่ไป
เกตเข้าไปก่อน
ไม่ไป เออ
เกตเข้าไปก่อน
ไม่กล้า
เฮ้ยไม่เข้าเฮ้ยเข้าไปพร้อมกันเข้าไปพร้อมกัน
กลับไปพร้อมกันหนึ่งสองสาม
สาม สอง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย ไอ้เหี้ย หลอกกู
แต่ไม่ค่อยน่า
ใครได้กุญแจยังผมได้แล้วปะคราวนี้พี่ไปเลยครับขอบคุณครับ
เออไปไปต่อไปต่อ ไปต่อเถอะครับไม่ไหวแล้ว
พี่เกตพี่เกตดูทุกคนนิ่งๆทุกคนนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆผมมีอะไรให้ดู
ไม่เสียงอะไร
ไม่ดูครับไม่ดูครับ
มา
ไม่ไม่ดูไม่ดู
หันหลังลงระเบียงดีกว่า
อ๋อไงดีเนี่ยผมเปิดไม่ได้
อะไรวะ
มันมีห้องไหนบ้างที่เราจะไม่ได้เปิด
คนเขาอัดคลิปอยู่โอ๊ย
ห้อง โอ้ยเหี้ยตกโอ้โหมีทั้งทางลงและทางเฮ้ยเหี้ย
อ่านี่เปิดได้แล้วก็
เฮ้ย
เดี๋ยว
แม่งเอ้ย
อ่ะพี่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 ลงลงก่อนลงก่อน
พาโลไม่เก็บขยะเฮ้ย
อู้ไปฮัลโหลพี่เจได้ยินไหม
ได้ได้ยินได้ยิน
ไปคนเดียวไปตัวเองรู้ทางอ่ะตัวเองเล่นมาก่อนปะเนี่ยโอ้ย
ผมเล่นมาตั้งแต่วันไอ้หนึ่งอาทิตย์ตั้งแต่มันเปิดแล้วมันนานมากหนึ่งปีที่แล้วแล้วผมจำได้
แล้วทำไมต้องนำวะเฮ้ย เฮ้ยลางไม่ดีอีกแล้ว
เออ จะอุ้ยได้
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยกูตกใจหมด
เสียงใคร
ไป
เข้าไป
เดินนะ
ไปไป มามานี่มา แล้วเข้าพร้อมกันสามสองหนึ่งนี่ไงกุญแจขาว
ไปไปไป อะไร เก็บเก็บดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ่อ
ตัวมันปิดอะ เฮ้ยเฮ้ย อย่า
พี่
อย่า อย่า
เออ
อย่า
เออ
ไอ้ผม
ไอ้เหี้ยออกไป
อย่า
ไอ้เหี้ย
อย่า เฮ้ย
เล่นงี้เลยเลย
ลิ้วเฮ้ย
เออ
ไปไปเอาไงเอาไงเออ
เออออกเหี้ยเลย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยถ้า
ทำไมไม่เล่นโรงพยาบาลล้าง
อะไร ถ้ากุญแจขาวแล้วแล้วเราต้องไปไหนกันต่อเนี่ย
ถ้าออกข่าวช่องเจ็ดว่ากูช็อกตายคาเกมพวกคุณผิดนะ
ไม่รู้
พวกมึงพวกมึงผิดนะเว้ย
เดี๋ยว ไอห้อง
อืม
ไอห้องสีไออันสีขาวมันเป็นอันไหนบ้างที่เรายังไม่ได้
พี่เจสถ้าแบบนี้มันไม่มันเรา report เลยใช่ไหมแล้วก็กด dislike หาเปลี่ยน
โอ้
map เล่นเลยใช่ไหม
กูจะไม่มาเหยียบแบบนี้อีก
ไม่มาเหรอเรา
อันนี้อะไรเนี่ยรายชื่อเด็กนักเรียน
กูจะไม่มาแบบนี้อีกต่อไป
หาห้องที่เรายังไม่ได้เปิดก่อนเพราะมันมีเรามีกุญแจสีขาว
ห้องน้ำอ่ะ
นะ
โอ้ตาเชียแล้ว
ว่าลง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 
เจอเออเจออาเบะ
เฮ้ยอันนี้ห้องตัน
อัปเปะ
เฮ้ย
แม่มันเป็น
เจ็บใจหมด
นำทางอีก
ตกใจหมดเลยเออ
ไอ้เหี้ย
ถ้าเราจะขึ้นชั้นสองวะพี่เอาไงไปไปขึ้น
แล้วแล้วเผื่อแล้วแล้วเผื่อถ้ากูได้นอนโรงเรียนแล้วกู
ห้องน้ำลำอ่ะใช้กุญแจขาวเปิดห้องน้ำลำใช่ไหม
เออ เอา
น่าจะใช่นะเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูเอาเอาเอาไง
เปิดคนเดียวนะไม่ใช่โดน jump scare
ได้ครับอ่ะมันมีอยู่ห้องหน้าที่เรายังไม่ได้เปิดเอาไงลองไหม
เอ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
ดีที่ผมไม่โดน jump scare
ฮันเน่
โอ้โหดังแกรก
โอ้โหดังแกรก
โอ้โห ไอ้เหี้ยไม่กูไม่เข้าได้
เอา
โอ้ยแถม
ไหม
เอา
ห้องโอ้
โอ
โอ้ยเสี
ไม่กล้า
้
ยง
ไป
โอ้ยเสียง
เอาเหี้ยเลย
โอ้
ไอ
เสียง
ออร้องไห้ดิไอเพลงนั้นที่ผมจำได้นะ
ไอ้เหี้ยบอลร้องไห้สัตว์เข้าตัว
เดี๋ยวพี่
โอ้เพลงไม่เพราะเลย
ไอ้เหี้ยคน
พี่พี่ไอเอ็งอย่าไปรบ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเออ
ไงเอาไง งั้นเราจะไปเดินพร้อมกันสามคน
มา
แล้วผมก็จะเดินก้มหน้า
เดินก้มหน้าเลยล่ะเฮ้ย
โอ้โห
เสียงใกล้มากเลย
พี่ออกไม่ได้ไงงั้นเราจะเดินพร้อมกัน
เชื่อมันโผล่หลังมานะ
โอ้กอดโอ้กอด
ผมกลัวดิ
เออเดินลงเลยเลยเออ
เร็ว
เดินลงเลยเหรอ
เองนำเว้ยพี่คนกลางเว้ย
ลงไป
เอาดีๆเดี๋ยวเราจะเดินพร้อมกันนิ่ง
อืม กูเผ็ดแล้ว
เออ
ๆเฮ้ย
จอนเฮ้ยวิ่งดิ
หยุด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 
มันคือโอ้ยเฮีย
หายหายหาย พี่พ่อหยิบ อย่าพึ่ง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  ผมเหยียบสายอย่าพึ่งอย่าพึ่งพ่อผมเหยียบสาย
เหยียบสายอะไร
ไปไปไป สายที่ชาร์จมามามาต่อเอาเอาเอาไงไปไหม
โอ้ยเฮีย ตกใจหมดไอ้เฮียเอ้ย
เฮ้ย โอ้ย
ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยจะช็อก
อะไร
พี่พี่พี่
ตายอยู่แล้ว
เฮ้ยกุญแจกุญแจกุญแจ
จะออกแล้ว
แล้วมันโผล่หลังตอนหัวหัวมันหักเลยนะ
แล้วเรา
ไอ้เหี้ย
เราจะออก
ไม่ไหวแล้ว
มาตามมาตามมาเราต้องลองวัดเสียง
เกมไม่ดี report แม่ง report ทำกลัว
เออ
ไป ไปคนเดียว ไป
โอ้ยเหี้ย
อุ้ย โอ้แล้วผมเจอคนแรกด้วย
ไปไหม
ไปนำหน้าเขาไปคนเดียวดิ
กำลังอยู่
เหี้ยเอ้ย
อย่างเหี้ยนะ
โอ้ย
เฮ้ย
มิงโก้ไอ้สัตว์
อ่านี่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 ทางออก
กลัวแล้ว โอ้ย แล้วทำไมต้องเป็นคนของผมที่เห็นตลอดเลยวะเย้อุ้ย
เออ
อุ้ย อุ้ย
พอเถอะหนู
เจ็ด
อย่าอย่า
เอาออกไปไม่ได้ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเข้าไปข้างในเพื่อหากุญแจอ่ะ
นี่ใช่ไหมแล้วกุญแจมีปะเฮ้ยอย่านะ
กุญแจทางออก
อย่านะ
อ่ะเราลองแล้วไม่ได้เดี๋ยวเราลองเข้าไปหาข้างในกันหรือว่ายังไงดี
อย่านะ
มึงฆ่ากูขนาดนี้มึงมึงฆ่ากูเถอะฆ่ากู
ข้าไม่ชอบ
เราเข้าไปข้างในเหมือนกันก็ได้
เลย
ฆ่ากูเถอะ
อ่า
โอ้ย เอ้ยอย่าจำสแกนนะเฮ้ยมองทำไมเดินไปเองอ่ะเอง
เฮ้ยมึงรู้อะไรป่ะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมึงรู้ป่ะเนี่ย
มองอีก มึงรู้อะไรปะเนี่ยเฮ้ย
อย่านะ
ผมจำได้นะมันอยู่แถวๆบริเวณเนี่ย
เออ
แต่ผมจำได้นะนี่คือเคยเล่นมาก่อนใช่ไหม
เออ เออนั่นนั่น
ใช่แต่แต่แต่ผมก็เล่นตั้งแต่เดือนแรก
เออนั่นนั่นมึงก็เดินไปเฮีย
อืมตั้งแต่เดือนแรก
นั่นมึงก็เดินไป
แต่เดือนแรกที่มันมา
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
เอาทำฉี่ลาดเลย <laughs> เก่งขนาดนี้เป็นหมอปลาแต่
ไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว
เป็นหมอผี
ไม่ไหวแล้ว
อยู่ไหนวะกุญแจไหนไม่เห็นมี
เออ ดิฉันนะเป็นเจนนี่
เห็นดีเฮีย
<laughs> เอา
อะไร
เอาเครื่องตรวจผีมาซะดีๆมา
พ่อมึงอะเครื่องตรวจผีแม่มึง
โคตรแย่
บักคำ นี่บักคำน้อย
ไม่ได้ดูเหรอ
ทำไมมึงต้องระแวงด้านหลังมองมาด้านหลังแทนที่มึงจะนำไปข้างหน้า
เออเฮีย
กูไม่กล้าเลย
กูรู้อะไรมาปะน่ะรู้อะไรมาปะเนี่ยไม่ใช่เกิดกุญแจปุ๊บโดนจำสแกร์คนแรก
เอออะไร
<laughs> ไม่
เจอ
ไม่เอาโอ้ยไม่เอาอย่าอยู่ผมไม่อยากอยู่ด้านหลัง <laughs> ผมไม่เอา
กุญแจอยู่ไหนเฮ้ยหาดิ
ไม่ไม่หาไม่หงไม่หาแน่นอน กู
กลางเฮ้ยกลางเวทีหาได้ยังวะ
ไปแล้ว
ไหนทุกคนลองไหนทุกคนลองเอาเทียนดับดิดับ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 
เออ
ดับหาพ่อ
ไม่ไม่ดับไม่ดับไม่ดับ
ดับ ใครมันจะดับเทียนบ้าปะ
เนี่ย
ใครมันจะดับ
เนี่ย ไอ้เหี้ย มึงมาขนาดนี้มึงดับเทียนอีกเลย
จะบ้าตาย <laughs> เฮ้ยห้องห้องอะไรอ่ะ
แก
อ้าวเออเออ กุญแจอยู่ตรงนี้
พี่ไปเร็ว เร็วจะรอเลย
กุญแจอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยว
<laughs> จะรออะไรอะ
ทำไมอ่ะ
เออ
พี่
ไปไปคนเดียว
เดินไปดีรอพังตัดริบบิ้นน่ะ
<laughs> แล้วแต่
เดินไปดิ
เร็วมาดูหน้า
ดึง กัดลิบบิ้น
เออ
เอ
เออ
<laughs> อย่า
๊
เออจบแล้ว
เฮ้ยเสียงทำไมยังอยู่
เอ๊
จบดิ
ยังไม่จบบ่เนี่ย
แล้ว
เอาจบดิ
จบแล้วจบแล้ว
เออเออจบแล้ว
เองงั้นเราต่อไปเราไปเลยโรงพยาบาลกันไหม
เออ
เอาล่ะสวัสดีครับเรามา
หรือว่าจะ
เออ
จบคลิปกันนะครับไป
เออไม่ยัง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 
โอเคครับสวัสดีครับ
ไปไปไปเราไปโรงพยาบาลต่อ
ยัง
ลาก่อน
กันไปเจ๊
ยังยังยังโอ
ครับลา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 ครับ
้จะตายแล้วสองหวีแค่นี้จะช็อกตายแล้วขอฝากคำคอคำนี้สวัสดีครับ